Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิฟจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์เรื่องเครื่องที่2ในชีวิตกิฟก็ว่าได้เพราะว่ากิฟเคยใช้คอมพิวเตอร์ตั้งนานมากๆแล้ว แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนคอมพิวเตอร์อีกเลย แล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนมาใช้ iPad แทน แต่ว่า ด้วยการที่เราจะต้องทำงานเราต้องมีคอมพิวเตอร์อย่างจริงจังแล้ว ก็เลยตัดสินใจเลือก นี่สิ่งนี้เลย เดี๋ยวเราดูกันนะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่อง Macbook Air ค่ะ 2020 นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า M1 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าข้างในน้องจะเป็นยังไงนะคะ อันที่จริงกิ๊บเปิดแล้วเมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานเราจะมาเปิดอีก นี่นะคะ ถุงของมันใหญ่มากเลย คือเราอะขับรถไปเอาถึงอุบลเลยนะ นี่ไงท่าดา ของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอู้หนักมากเลยอะพี่คนขายเขาบอกว่า เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีน้ำหนักประมาณ เราต้องเรียกว่าแล็ปท็อปสิแล็ปท็อปเครื่องนี้มีน้ำหนักประมาณ 1.2 กิโลกรัมนะคะ1กิโลกรัม2ขีดนั่นเองนะมันก็เลยแบบหนักนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในมันนะว่ามันจะเป็นยังไง ไม่สนละ ดึงยากมาก แป๊บนึงนะ นี่ไง ออกมาแล้ว และสีที่กิฟเลือกนะคะก็คือเป็นสีโกนะคะ มันก็จะมีอยู่3สีนะมันจะมีสี silver แล้วก็สี gold แล้วก็สี gray นะคะซึ่งเราอ่ะเป็นคนอยากให้มันคือสาวหวานนะเนาะเห็นไหมสีชมพูสีชมพูเพราะฉะนั้น แล็ปท็อปเราก็ต้องเป็นสีชมพูนะคะ แต่เรามาดูกันนะ แล้วเราก็จะเปิดนะคะอ๋อมันไม่มีตัว โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องข้างในกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในกันนะว่ามันจะเป็นยังไงคือหนักมากเลยอ่ะ 1.2 กิโล มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ ดูสิ แต่ก็ดีเนี่ย โอ้ my god เขาห่อมาอย่างดีเลยค่ะ คือ กลิ่นของเงินที่ฉันจ่ายไป แต่ว่าไม่ใช่เงินฉัน <gasps> นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้โห หนักเอาการอยู่นะคะเพื่อนๆทุกคน นี่ แล้วเราก็จะเปิดข้างในกันนะคะ อ๋อ ส่วนอยู่ในกล่องมัน ยังไม่ทันได้เปิดเลยอะ่ะ มันมีเสียงแล้วอะ่ะโอ้ย นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ในกล่องของมันก็จะมีอยู่2อย่างนะคะ ซึ่งจะมีสิ่งที่แถมมากับตัวเครื่องมันก็จะมีสายชาร์จนะคะ แล้วก็ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ Designed by Apple in California ข้างในนี้ก็จะน่าจะมีสติกเกอร์นะคะ สิ่งที่แถมมาก็มีแค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก กิมไม่พูดเยอะนะ เพราะว่ากิมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับแล็ปท็อปนะคะ แค่จะอยากให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไง feel การเปิดแกะกล่องของ MacBook Air เนอะนี่ไงมันเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับแล็ปท็อปที่เราซื้อมาเลยนะ ส่วนในนี้ก็ไม่รู้อะไรนะ เดี๋ยวไปอ่านทีหลัง นี่ก็จะเป็นสายชาร์จแบตนะคะ นี่ก็เป็นหัวชาร์จนะ นี่ไง อันนี้ไม่หนักมากนะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ยังห่ออยู่เลย นี่ก็จะเป็นรูที่เชื่อมกับสายตัวนี้ ตรงนี้นะคะ ก็คือรูของมัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ คือเหมือนเมื่อกี้มันเปิดแล้วอะ ทาดา เห็นไหม วันนี้เราใส่สีชมพู เพราะว่าต้อนรับน้อง Pink Girl ของเรา เราจะเรียกนางว่าน้อง Pink Girl Pink Girl ดีกว่า โอเคนะครับ โอ้โอ คือเมื่อวานกิ๊บตั้งค่าแล้วนะ นี่ เมื่อวานตั้งค่าตอนที่ไปซื้อที่ร้านนะคะ กิ๊บไปซื้อที่ iStudio โอ้ไม่ใช่ iStudio ไหมอะลืม Studio 7 ของ Central อุบลนะคะ ในสำหรับราคาของ MacBook เครื่องนี้นะคะ อยู่ที่ 32,900 บาท ประมาณนี้ค่ะ ลืมใช่ 32,900 บาทนะคะสำหรับราคาของน้องคนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น password นะคะ ซึ่ง password ของมันก็สามารถใส่เป็น password อะไรก็ได้ หรือว่าเราจะตั้งเป็นสแกนลายนิ้วมือ fingerprint ของเราค่ะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยกิฟก็ได้ทำใส่ลายนิ้วมือของตัวเองไปแล้วนะคะ แต่ว่าเปิดเครื่องใหม่ๆก็ต้องใส่เป็น นี่ ใส่รหัสไปแล้ว เดี๋ยวมันก็มาหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ คืนนี้ฉันเปิดอะไรไว้ก็ไม่รู้ นี่ไงคุ้มมากเลยต่อไปเราก็จะมีคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ก็จะมีแล็ปท็อปเครื่องใหม่ในการทำงาน แล้วก็จะไปสอนนักเรียนนะคะ แล้วก็ตัดติดวิดีโอให้เพื่อนๆชมใน YouTube เหมือนเดิม นี่ก็เป็นMacBook เครื่องแรกเลยนะคะ ของกิฟตอนนี้กิฟก็มี iPad แต่ว่า iPad ของกิฟมันรุ่นเก่าอะก็เลยเราก็เลยตัดสินใจซื้อ MacBook ดีกว่า เพราะว่า iPad มันยังไม่เสีย แล้วก็มี iPad iPhone แล้วก็มี MacBook เครื่องนี้เครื่องแรกเลย ตื่นเต้นมากเลย คือใช้งานไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ต้องแบบว่าศึกษาแล้วก็ค้นคว้าใน YouTube เลยนะคะ แล้วเราก็มีกระเป๋าใส่ นี่ อันนี้เป็น อุ๊ยลายเดียวกันกับเสื้อเลย ไม่ใช่เด็กสีเดียวกันกับเสื้อเลย ก็คือเป็นกระเป๋า กระเป๋าตัวนี้มันจะลดราคา1,000กว่าบาทนะคะ เหลือ700จาก1,590ในช็อปของมันจะมีนะคะ1,590แล้วมันก็จะเหลือ700กว่าบาทนะคะ เมื่อวานก็ซื้อมา เพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้อ่ะ แกะยังไงเนี่ย อ๋อ นี่คือเป็น กระเป๋าของแล็ปท็อปของเราของน้อง M1 ของเรานั่นเอง ก็จะเป็นสีชมพู ชมพู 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 ชมพูไปหมดเลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากเลย เรายังไม่ซื้อเคสอะไรใดๆนะ เพราะว่าเรายังไม่มีตังค์ เราซื้อแค่นี้พอ ขอบคุณคนที่ซื้อให้นะคะ ขอบคุณป๊าป๊ามากเลยที่ซื้อให้ แล้วก็ นี่นะ เวลาเราปิดแล้วก็พับ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ วิ ดีอ่ะ คือดีอ่ะ ดีเลย ในที่สุดนะคะ กิ๊กก็ได้ MacBook M1 มาครอบครองนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากจะได้ก็ลองเช็คดูที่จังหวัดตัวเองอะค่ะว่ามีช็อปของ Apple ไหม แต่ถ้าไม่มีนะคะ ขอแนะนำว่าสั่งกับ Apple Store เลยนะคะ เพราะว่ากิ๊บเคยสั่งกับ Apple Store โดยตรงโดยการสั่งซื้อมือถือมันจะเร็วกว่า แต่ถ้าเราไปซื้อตามช็อปบางช็อปเนี่ยมันจะมีระยะเวลาแบบบางช็อปก็1เดือน บางช็อปก็1อาทิตย์อย่างเงี้ย เพื่อความมั่นใจตัวเองก็ซื้อกับ Apple Store เลยสำหรับใครที่ทนไม่ไหวเหมือนกิฟก็สมมุติว่าเราอยู่จังหวัดนี้ใช่ไหมเราเช็คให้ครบทุกจังหวัดเลยที่ใกล้ๆเรานะคะ แต่ว่าเวลาไปเราก็ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าโควิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือตลอดเวลาไปเอาของจ่ายตังค์โอนตังค์กลับบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งใดๆอันนี้กิฟซื้อมาจากเซ็นทรัลอุบลนะคะ บ๊ายบาย